กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล อี พี นี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกิจกรรมแรกด้วยการตบมือ ตามลักษณะตัวโน้ตนั่นเองอ่าคุณหนุ่ยได้สอนไปแล้วตั้งแต่ อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ยอ่าเดี๋ยวเราจะเด็กเดี๋ยวเราจะมาฝึกทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า อี พี หน้าคุณหนุ่ยจะสอบเก็บคะแนนกันแล้วอ่านักเรียนดูบนกระดานได้เลยค่ะว่า บรรทัดแรกนะคะ เราอ่านว่าทาทิทิทาอึ้งนะคะ แล้วก็ทาทิทิทูอูเด็กๆจำได้ไหมคะอ่าตั้งมือขึ้นมาเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งทาทิทิทาอึ้งนะคะ ตัวทิทิทินักเรียนจะต้องตบมือให้เสียงมันกระชับขึ้น เหตุผลเพราะว่าโน้ตตัวทิเราเรียกว่าโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนั่นเองค่ะอ่าเตรียมตัวนะคะหนึ่งสองสามทาทา ทิทิทา อึ้งอึ้งแบมือออก ต่อไปข้อที่สองค่ะ ทาทิทิทูอูทูอูเราทำไงลูก ทูแล้วก็อู นะคะ เหตุผลที่เราทูแล้วเก็บมืออูเลย เพราะว่าโน้ตที่อ่านว่าทูอูเราเรียกว่าโน้ตตัวขาว มีค่าสองจังหวะนั่นเองค่ะ อ่า เตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทา ทิ ทิ ทู อู อ่า อีกรอบหนึ่งค่ะ ทา ทิ ทิ ทู อู นะคะ ทา ทิ ทิ ทู อู ทีนี้เราจะตบมือตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองเลยนะลูกนะ ตั้งมือขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทา ทิ ทิ ทู อู ได้ไหมเอ่ย อีกรอบนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทา ทิ ทิ ทู อู อ่า เราไปตบมือพร้อมจังหวะกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะ เตรียมตัว เด็กๆตั้งมือขึ้นมาเลย นับหนึ่ง สอง สาม เริ่ม ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทา ทิ ทิ ทู อู อีกรอบ สอง สาม เริ่ม ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทา ทิ ทิ ทู อูอีกทีหนึ่งสองสามเริ่มทาทิทิทาอึ้งทาทิทิอูอูอีกรอบหนึ่งค่ะสองสามเริ่มทาทิทิทาอึ้งทาทิทิอูอูรอบสุดท้ายสองสามเริ่มทาทิทิทาอึ้งทาทิทิอูอู จบไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวนการตบการตบมือตามลักษณะตัวโน้ตนะคะเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาสอบเก็บคะแนนกันอ่า อี พี นี้นะคะเมื่อเมื่อสักครู่นี้เราได้ทบทวนลักษณะตัวโน้ตไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปทบทวนการขับร้องและเต้นกัน อี พี ที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่ยได้ให้เด็กๆสอบเก็บคะแนนทั้งสี่เพลงกันไปแล้วนะคะเดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาทวนเพลงข้ามถนนอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าเด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงแล้วก็เต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะเตรียมตัวเลยค่ะ
เด็กๆจะข้ามถนนเราทุกคนต้องระวังกันนะเลี้ยวซ้ายแล้วหันแลขวาถ้ารถแล่นมาเราอย่าข้ามไป ข้ามถนนให้ถูกวิธีทุกชีวีก็จะปลอดภัยข้ามทางม้าลายนั่นไง ข้ามทางม้าลายนั่นไงเราจะปลอดภัยถ้าใช้สะพานลอย เด็กๆจะข้ามถนนเราทุกคนต้องระวังกันนะเลี้ยวซ้ายแล้วหันแลขวาถ้ารถแล่นมาเราอย่าข้ามไป ข้ามถนนให้ถูกวิธีทุกชีวีก็จะปลอดภัยข้ามทางม้าลายนั่นไง ข้ามทางม้าลายนั่นไงเราจะปลอดภัยถ้าใช้สะพานลอย
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทบทวนเพลงข้ามถนนกันนะคะทบทวนทั้งการร้องแล้วก็เต้นกันเลยเด็กๆตั้งมือขึ้นมาเต็มตัวเลยค่ะ ตบมือ หนึ่งสองสามชี้นิ้วพร้อมกัน
จะข้ามถนน
เรา
เราทุกคนต้องระวังกันนะ
นะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วหันแลขวาถ้ารถแล่นมาเราอย่าข้ามไป
แล้วหัน ข้ามไปข้ามถนน
ข้ามถนนให้ถูกวิธี
วนกลับหลังหันค่ะ
ทุกชีวีก็จะปลอดภั
ก่อนจะ ข้ามทาง
ข้ามทางม้าลายนั่นไง
อีกรอบหนึ่ง
ข้ามทางม้าลายนั่นไงเราจะปลอดภัยถ้าใช้สะพานลอย
เราจะ ถ้าใช้สะพาน ตบมือ อีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆช่วยกันร้องดังๆเลยนะลูกสองสามไป
เด็กๆจะข้ามถนน
เด็กๆจะข้ามถนน
เราทุกคนต้องระวังกันนะ
เรา เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วหันแลขวาถ้ารถแล่นมาเราอย่าข้ามไป
แล้วหันแลขวาถ้ารถแล่นมาเราอย่า ข้ามถนน
ข้ามถนนให้ถูกวิธี
ให้ถูกวิธีกลับหลังหัน
ทุกชีวีก็จะปลอดภัย
กลับหันหน้ามา
ข้ามทางม้าลายนั่นไง
ข้ามทางม้าลาย
ข้ามทางม้าลายนั่นไง เราจะปลอดภัยถ้าใช้สะพานลอย
เราจะปลอดภัยถ้าใช้ ตบมือ แถว ตรงอ่ะเมื่อกี้เราได้ทบทวนเพลงข้ามถนนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป ทบทวนการบรรเลงดนตรีกันนะคะแล้วท้ายคลิปคุณหนุ่ยจะมีใบงานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยอ่าไปเจอไปพบกับกิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันเลยค่ะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูปสามขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลขแปดค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลขแปดเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะเข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวน เพลงกัปตันน้อยกับโน้ตหรรษากันนะลูกนะนักเรียนวางมือที่พี่กระต่ายตัวที่สามพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าเราลองโน้ตพร้อมกันโดนิ้วโป้งสามครั้งนะคะหนึ่งสองสาม โด โด โดนิ้วชี้เรสามครั้งลูกเร เร เรนิ้วกลางมีสามครั้งมีมี นิ้วนางฟ้าสามครั้ง และนิ้วก้อยซอนสามครั้ง กลับมาที่นิ้วนางลูกฟาฟาฟานิ้วกลางมีค่ะมีมีมีนิ้วชี้เรลูกเร เร เรนิ้วโป้งโดค่ะโด โด โด อ่าอีกหนึ่งรอบนะคะทบทวนมือขวาพร้อมกันหนึ่งสองสามโด โด โด นิ้วชี้ เร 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 นิ้วกลาง มี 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 นิ้วนาง ฟา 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 นิ้วก้อย ซอน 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 นิ้วนาง ฟา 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 นิ้วกลาง มี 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 นิ้วชี้ เร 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 นิ้วโป้ง โด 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 อ่าเดี๋ยวเราจะมาทบทวนมือซ้ายกันด้วยนะคะ มือซ้ายเรากดคอร์ดอะไรนะ คอร์ด C ถูกไหมลูก เอามือซ้ายวางที่พี่กระต่ายตัวที่สองเลยค่ะ อ่าสำหรับเด็กๆที่ใช้แอปพลิเคชัน Perfect Piano นะคะ นักเรียนวางมือข้างเดียวนะคะ จะขวาหรือซ้ายก็ได้ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนมีคีย์บอร์ดที่บ้านไว้ฝึกฝนนะคะ นักเรียนวางสองมือเหมือนครูหนุ่ยได้เลยนะลูกนะ อ่าเราจะเล่นคอร์ด C คอร์ด C นะคะ เราจะวาง วางที่พี่กระต่ายตัวที่สองนะลูกนะ อ่าใช้นิ้วอะไรแปลงร่างเอ่ย นิ้วนางนะคะ แปลงร่างลงมา นิ้วก้อยจะกลายเป็นโด นิ้วนางเร นิ้วกลาง มี นิ้วชี้ ฟา และนิ้วโป้งซอนนั่นเอง อ่าคอร์ด C กดนิ้วก้อยกับนิ้วโป้งโดกับซอนนะคะ คอร์ด C อ่าอีกหนึ่งรอบนะลูกนะหนึ่งสองสามคอร์ด C อีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งสองสามคอร์ด C อ่ะก็คอร์ด C ค้างสี่จังหวะ ทีนี้เราจะมาลองเล่นพร้อมๆกันสองมือ คอร์ด C พร้อมโดนะหนึ่งสองสามคอร์ด C พร้อมโดค่ะ ยกกด โด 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 คอร์ด C พร้อมเรยกกด คอร์ด C พร้อมมียกกดมี คอร์ด C พร้อมฟาค่ะ ฟา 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 คอร์ด C พร้อมซอนลูก ซอน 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 คอร์ด C พร้อมฟา ฟา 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 คอร์ด C พร้อมมีลูก มี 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 คอร์ด C พร้อมเรค่ะ เร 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 คอร์ด C พร้อมโดลูก โด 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 อีกหนึ่งรอบนะคะ คอร์ด C พร้อมโดลูก โด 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 คอร์ด C พร้อมเรค่ะ เร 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 คอร์ด C พร้อมมีลูก มี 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 คอร์ด C พร้อมฟาค่ะ ฟา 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 คอร์ด C พร้อมซอนลูก ซอน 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 คอร์ด C พร้อมฟาค่ะ ฟา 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 คอร์ด C พร้อมมี มี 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 คอร์ด C พร้อมเรค่ะ เร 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 คอร์ด C พร้อมโดลูก โด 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 อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นพร้อมเพลงกันนะคะ เด็กๆเตรียมตัวร้องโน้ตด้วยนะลูกนะ พร้อมกันเลยค่ะ คอร์ด C พร้อมโดลูกป้าย คอร์ด C พร้อมเร คอร์ด C พร้อมมี คอร์ด C พร้อมฟาค่ะ คอร์ด C พร้อมซอลลูก คอร์ด C พร้อมฟา คอร์ด C พร้อมมี คอร์ด C พร้อมเร คอร์ด C พร้อมโด อีกรอบนึงนะคะ คอร์ด C พร้อมโด คอร์ด C พร้อมเร คอร์ด C พร้อมมีค่ะ คอร์ด C พร้อมฟา ฟา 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 คอร์ด C พร้อมซอล คอร์ด C พร้อมฟาค่ะ ฟา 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 คอร์ด C พร้อมมีลูก มี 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 คอร์ด C พร้อมเรค่ะ คอร์ด C พร้อมโด รอบสุดท้ายคอร์ด C พร้อมโดค่ะ คอร์ด C พร้อมเรค่ะลูก คอร์ด C พร้อมมี มี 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 คอร์ด C ฟา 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 คอร์ด C ซอน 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 ไป ฟา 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 คอร์ด C มี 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 คอร์ด C เร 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 คอร์ด C โด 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 ค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมเพลงกับตันน้อยกับโน้ตหันศาสตร์เลยนะลูกนะ เต็มตัวเลยค่ะ ร้องเพลงก่อนนะคะ กัปตันตัวน้อยๆนะลูก สอง สาม มาขับเครื่องบิน สนุกทุกวัน ขับเครื่องบิน ชวนโดเรมีค่ะ ฟาซอล ชวนโดเรมีอีกรอบ เราปรบมือ บรรเลงร้องเพลง คอร์ดซีพร้อมโด เต็มตัว ป้าย คอร์ดซี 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 ฟา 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 คอร์ดซี ซอน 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 คอร์ดซี ฟา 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 คอร์ดซี มี มี คอร์ดซี เร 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 คอร์ดซี อ่า เก่งมากๆเลยลูก อีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงก่อนนะลูกนะ กัปตันตัวน้อยๆก่อนนะคะ เต็มตัวเริ่ม มาขับเครื่องบิน สนุกทุกวัน สนุกทุกวัน ขับเครื่องบินด้วยเสียงเพลง ชวนโดเรมีค่ะ ฟาโซ ชวนโดเรมีครั้ง ฟาโซมาร้องเพลงเราปรบมือ ร้องเพลง คอร์ดซีพร้อมโดอีกครั้ง สอง สาม เริ่ม คอร์ดซี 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 อ่า เก่งมากๆเลยลูก จบไปแล้วนะคะสำหรับการ บรรเลงดนตรีเพลงกัปตันน้อยกับโน้ตหรรษานะคะ ฝากให้เด็กๆฝึกฝนและทบทวนกันนะคะสำหรับเด็กๆคนไหนที่มีคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนฝึกพร้อมกันสองมือแบบครูหนุ่ยสอนอย่างนี้เลยนะคะ เด็กๆจะได้เก่งมากขึ้น ส่วนนักเรียนคนไหนที่เล่นผ่านแอปพลิเคชัน Perfect Piano นะคะ ไม่เป็นไรลูกนักเรียนฝึกทีละมือก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปพบกับกิจกรรมต่อไปได้เลยค่ะ
ท้ายคลิปนะคะเราจะมาทำใบงานกันนะลูกนะเด็กๆเปิดหนังสือหน้าสิบสามค่ะอ่าเปิดหน้าสิบสามหรือยังเอ่ยเหมือนบนกระดานคุณครูไหมคะอ่าใบงานหน้าสิบสามนะคะเราจะมา ฝึกฟังเสียงพี่กระต่ายกับเสียงเต่านั่นเองพี่กระต่ายวิ่งอะไรคะวิ่งเร็วเต่าล่ะคะเต่าเดินช้านั่นเองเรามาทบทวนเสียงพี่กระต่ายกับเสียงเต่ากันก่อนนะคะเสียงนี้คือเสียงของ เสียงแบบนี้คือเสียงพี่เต่านั่นเองถูกไหมคะ อ่าพี่เต่าเดินช้าต่อไป ต่อไปคือ เสียงที่วิ่งเร็วคือพี่กระต่ายอ่าเด็กๆเปิดหนังสือแล้วเตรียมดินสอหรือยังคะอ่าเราจะมาทำใบงานฝึกฟังเสียงพี่กระต่ายกับพี่เต่านั่นเองเด็กๆเห็นไหมคะในใบงานจะมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน ให้เด็กๆฟังเสียงที่ครูหนุ่ยกำหนดให้นะคะว่าแต่ละข้อเป็นเสียงของพี่เต่าหรือกระต่ายถ้าเด็กๆได้ยินเสียงการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วให้นักเรียนขีดถูกเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมหน้าพี่กระต่ายแต่ถ้าเด็กๆได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆเด็กๆจะต้องขีดเครื่องหมายถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆหน้าพี่เต่านั่นเองค่ะเด็กๆเตรียมตัวหรือยังเอ่ยพร้อมกันนะคะข้อที่หนึ่งเลยนักเรียนชี้ที่ข้อที่หนึ่งค่ะเตรียมตัว พร้อมกัน นี่คือเสียงการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วอุ๊บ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 เราจะไม่พูดว่าเป็นเสียงของใครให้นักเรียนขีดถูกหน้าพี่เต่าหรือพี่กระต่ายได้เลยค่ะ เรียบร้อยหรือยังคะอ่าต่อไปชี้ที่ข้อที่สองกันเลยข้อที่สองนะคะข้อที่สองฟังดีๆเสียงของนี้เป็นเสียงของใคร เสียงใครนะ เดินช้าๆแบบนี้ต้องเป็นเสียงใครนะ เสียงของ พี่อะไรก็ไม่รู้อุบอุบไว้อุบไว้แล้วให้เด็กๆขีดถูกในข้อสองขีดถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมนะคะหน้าคนที่เดินช้าอ่าคุณหนุ่ยไม่บอกว่าเป็นใครขีดถูกเรียบร้อยหรือยังต่อไปข้อที่สามค่ะเด็กๆดูข้อที่สามข้อที่สามฟังดีๆนะคะว่าเป็นเสียงของใครนะข้อสามอะข้อสามเสียงใครนะใครนะเดินช้าให้นักเรียนขีดทำเครื่องหมายถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆได้เลยค่ะเรียบร้อยหรือยังเอ่ยอ่าต่อไปดูข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายข้อสี่ค่ะข้อสี่เป็นเสียงของใครนะตั้งใจฟังดีๆนะคะเสียงคนนี้เขาวิ่งเร็วมากใครไม่รู้ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมหน้าเขาคนนั้นได้เลยค่ะเรียบร้อยหรือยังคะอ่าถ้าเด็กๆทำเครื่องหมายถูกครบทั้งสี่ข้อแล้วนะลูกนะค่ะแล้วคำสั่งต่อไปนะคะคุณหนุ่ยจะให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะลูกนะแต่เพียงแต่ว่าหนึ่งข้อเนี่ยเราจะระบายสีได้แค่หนึ่งตัวคือตัวที่เราทำเครื่องหมายขีดถูกนั่นเองค่ะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะเด็กๆเลือกพี่เต่าหรือพี่กระต่ายลูกขีดถูกหน้าพี่กระต่ายนั่นเองเพราะว่าพี่กระต่ายวิ่งเร็วนะคะนักเรียนก็ระบายสีพี่กระต่ายได้เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นอ่าข้อที่สองนักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าใครนักเรียนก็ระบายสีคนนั้นนั่นเองนะคะหนึ่งข้อระบายได้หนึ่งตัวคือตัวคือตัวที่เราทำเครื่องหมายถูกนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสี่ข้อแล้วนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปแล้วก็ส่งการบ้านมาทางไลน์กลุ่มของห้องของเด็กๆเลยนะลูกนะแล้วคุณหนุ่ยจะได้ตรวจแล้วก็ให้คะแนนได้เลยค่ะอ่า อี พี นี้เราพอกันแค่นี้ก่อนแล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย